เฮ้ย อันที่สี่ได้สองตัวครับ แจ๋ว ครับผม สองตัว สองครับ โอเคครับผม สรุปผลงานของเช้านี้ครับ นี่ครับผม ตุ๊ต๊ะพาลุย สวัสดีครับผม สวัสดียามมื้อเช้าครับผม อากาศเย็นๆ สบาย มื้อนี้บ่ถึงกับหนาวมากครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมายามแงบกบคือเก่าล่ะครับ ใส่ไว้มื้อวานนี้ห้าหลัง บ่แน่ใจว่าทางพี้จะมีกบบ่นะครับผม เปลี่ยนหมายครับ เปลี่ยนหมาย ใกล้สิฮอดแล้ว ใกล้สิฮอดแล้ว โอ้ อันแรกครับ ถืกบ่เนาะ มีโตบ่เนาะ แอบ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  มิดเอ้ยซ้อยแท้เนาะเนี่ย อู้ หนึ่งตัวครับ หนึ่งตัว ครับผม เห็นบ่ครับพี่น้อง อ้าว ขอท่า ขอท่า หนึ่งตัวครับ เคโร กบน้อย แจ๋ว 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 นี่ครับ อันที่สอง อันที่สองเป็นไงเนาะ แทน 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 เออ ไม่มีสักตัวเลย ยังวะ นี่ครับผม อันที่สาม ไม่มีตัว อันที่สี่ครับ เฮ้ย อันที่สี่ เฮ้ย อันที่สี่ได้สองตัวครับ แจ๋ว นี่ครับผม สองตัว เหลืออันสุดท้ายนำกันครับ นี่แสดงว่าปลาออกได้ครับ บ่ยังจักตัวเลยนี่ กบมี อันนี้ผลงานของพี่เขาเมื่อคืนนะครับ เขียดจีนา เขียดอีนาครับผม เขียดอีนาน้อยครับ เขียดอีนาน้อยคอยนาง นี่แหละครับผม ของแซ่บอีสานเด้อนี่ พี่เขาไปจับเมื่อคืนครับ ผมคาแต่นอน นี่ครับ เดี๋ยวพ้อกบอีก เดี๋ยวใส่ เราจับกบก่อน เราจับกบก่อน นี่ครับ หนึ่งตัว กบกำลังงามเลยครับ แจ๋ว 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 นี่ครับผม ตัวที่สองครับ โอ้ หากินหมานอยู่เด้อครับนี่ บ่ธรรมดาเลยนะครับ นี่ครับ ตัวที่สาม
ใส่บูทมาบ่น่ะ
ใส่
เออ เปลี่ยนมือเด้อ
เปลี่ยนบ่ทันดอกมื้อน่ะ บ่แลง บ่แลงมื้อน่ะ ตัวที่สี่อยู่ในไซด้วยครับ ถืกไซตัวหนึ่ง ตัวที่เอาไปหาไปเอาอยู่ไซต่อ ยังไม่จบครับ นี่ครับ กบสามตัว สี่ตัว เขียดจีนา เหลือ ก็ต้องออกจากบ้าน พุ่น <laughs> ผู้จับนอนอยู่เถียงนาอยู่พุ่นครับ <laughs> นี่ครับ กบอีกตัวหนึ่ง นี่หัวสอดขึ้นขึ้นดู นี่ นี่ครับ กำลังงามเลยครับกบ โอ้ โอเคครับผม สรุปผลงานของเช้านี้ครับ นี่ครับผม เจดีน่าจะให้นับโตสนะครับ มัน <laughs> นับบ่ถ้วน แต่กบหนึ่ง สอง สาม กบสี่ตัวครับผม ผัดเผ็ดได้ครับ เป็นกับแกล้มกับข้าวมื้อแลงได้ครับผม สรุปผลงานมื้อนี้ก็โอเคครับ ใส่แงบห้า ได้กบสี่นะครับผม ติดไซอีกหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคครับผม แต่ท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์กับตุ๊ต๊ะพาลุยเด้อครับ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ ให้ผลิตวิดีโอผลิตคลิปที่มีคุณภาพต่อไป มื้อนี้ก็สิลากันตอนนี้เลยครับผม ก็มื้อหน้ามื้ออื่นมื้อฮื้อสิมีคลิปหยังต่อไปก็ฝากท่านผู้ชมติดตามด้วยครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ หมาน หมานอีหลี